สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เนาะค่ะก็มาพบกับช่องป้าต๋อยคนมีเซ้น วันนี้นะคะจะพามาขอโชคขอลาภกับศาลปู่พญาเต่าค่ะมื้อนี้ก็มานำกันสองช่องเนาะค่ะเนาะมากับทางช่องมาวินเพิ่นเนาะค่ะเนาะมาวิน channel ป้าต๋อยคนมีเซ้น สิพามาขอโชคขอลาภเป็นงวดของวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะคะ ค่ะสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ทางช่องทางทีมงานบ่ว่าสิเป็นหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวิน channel ป้าต๋อยคนมีเซนส์น้องน้ำ channel บ่าวแพ็ก channel พ่อทองแหลคนเดิม กะมาหาเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ มาขอโชคขอลาภเพื่อเป็นแนวทาง ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ค่ะ มื้อนี้ก็มาตอนกลางวันเนาะค่ะท่านผู้ชม มาตามต่อขอต่อกับศาลปู่พญาเต่าค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็เงียบเนาะค่ะเนาะ รถเพิ่นเฮ็ดเพิ่นลอกห้วยขุดลอกห้วยเนาะค่ะทางนี้เพิ่นก็บ่ทันได้เสร็จดีปานใดดอกคือบ่ทันแล้วดอกค่ะเพราะว่าดินเป็นกองเป็นกองอยู่แต่ว่าได้ยินเสียงรถทำงานอยู่ โซนข้างบนพู้นเนาะค่ะเนาะ ค่ะขอโทษขออภัยได้ยินเสียงรถเพิ่นทำงานอยู่ข้างบนพุ่นเนาะค่ะรถแมคโคร กะบ่ทันได้แล้วดีแต่ว่าเพิ่นก็ต้องสิมาปรับหน้าดินก่อนเนาะค่ะเนาะ ถ้าเกิดเอาไว้จั่งซี้น่ะคือ รถใหญ่เข้ามาบ่ได้เดะได้อยู่แต่ว่าหน้าฝนนั่นเละตุ้มเป๊ะเลย ดินก็สิสไลด์ลง อืม เนาะค่ะไปไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปพ้อกับ มาวินเนาะค่ะเนาะไปเตรียมดอกไม้ขอโชคขอลาภ บอกกล่าวเพิ่นเนาะค่ะเนาะกับศาลปู่พญาเต่าค่ะ ไปค่ะ ค่ะ
ดินที่กองอยู่ตรงนี้ เขาน่าจะเก็บเอาไว้
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทางมา ทางถนนที่เข้ามาเนาะค่ะก็เป็นไอ้เข้ามายากอยู่ค่ะลำบากเพราะว่า ดินมันบ่เสมอเนาะค่ะเพิ่นก็ต้องสิเอารถมาเกรดให้ดินเสมออีกเพิ่นกองดินมีแต่กองใหญ่ๆเพิ่นบ่ทันได้เสร็จเรียบร้อยดีเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่เนาะค่ะบริเวณรอบๆศาลปู่พญาเต่า นะ แต่ว่าหม้องนี้แต่กี้ก็เป็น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 ไอ้ บวกเป็นเขาเอิ้นอิหยังล่ะเป็น เป็นสางอยู่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทางนั้นเพิ่นก็เอาดินเข้ามาถมแต่ว่าก็ดีอย่างหนึ่งคือ ถ้าเพิ่นเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สิมีหม้องจอดรถจอดเรือเนาะค่ะเนาะ มีหม้องจอดรถจอดลาสำบายค่ะ หม้องกลับรถกลับลาก็ได้แต่ว่า เอฟ ซี ท่านใดที่ต้องการสิมากราบไหว้ กับศาลปู่พญาเต่ากะ สิเดินทางมาได้สะดวกเนาะค่ะเนาะหม้องจอดรถเข้ามาแล้วก็มีหม้องกลับรถเนาะค่ะเนาะ ที่ผ่านๆมาเนาะค่ะท่านผู้ชม ทางทีมงานมาก็คือใส่แต่รถเครื่องรถ รถมอไซค์เนาะค่ะเข้ามาเพราะว่าแต่ก่อนน่ะมันเข้ามายากค่ะลำห้วยก็เป็นทะทางน้อยๆถ้ารถคันงามๆเข้ามาบ่ได้ค่ะสีถลอกเบิดละ เพราะว่าต้นไม้อยู่ข้างทางนี่ มันปกคลุมมาเนาะค่ะ คันเพิ่นเฮ็ดใหม่เฮ็ดแล้วเรียบร้อย เอฟ ซี ท่านใดสิต้องการสิเดินทางเข้ามากราบไหว้กับศาลปู่พญาเต่าก็สิได้เดินทางเข้ามาแบบสะดวกสบายเนาะค่ะเนาะ บ่ต้องว่าเออรถคันงามๆเข้ามาบ่ต้องว่าย้านขูดสีนู่นนี่นั่นแล้วก็มีหม้องกลับรถกลับเรือพร้อมเนาะค่ะท่านผู้ชม นี่เนาะค่ะ ไปค่ะ แต่ว่าเสียวอย่างหนึ่งก็คือ ต้นไม้งามันยืนตายค่ะท่านผู้ชม แต่ว่า มื้อใดมันสิหักลงมาก็บ่จักเนาะค่ะ มีแต่งาไม้ที่ยืนตาย แต่ว่ามื้อนี้ก็รู้สึกว่าสะอาดสะอ้านอยู่ค่ะท่านผู้ชม
อ๋อไอ้แค่ต่อยสาดสาดดีเนาะ
แม่นสะอาดแสดงว่ามีผู้มากราบไหว้เพิ่นเด้นี่ แม่น มาปัดมากวาดออกเนาะค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องมาวินนำเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เฮามานำกันสองคน มาด้วยรถ พ่วง รถพ่วงทะเบียนรถสองหนึ่งสามเนาะค่ะท่านผู้ชม มากันสองช่องผู้ใดเขาก็บ่ว่าง เขาติดภารกิจไผมั่นเนาะค่ะเนาะกะถ้าได้มาพร้อมกันก็ บางครั้งบางคราวเนาะเพราะว่าว่างบ่ตรงกันค่ะ
ต่างคนต่างมีภารกิจ
อืมอุ้ยมาวิน คือจังคนอัน แต่ว่าเจ้าได้ยินข่าวบ่ ที่ว่าอันรถอันแมคโครรถนี่เขามาอั่นเฮ็ดถนนอยู่นี่
อืม
เพิ่นมาขอโชคอยู่ต้นไม้ใหญ่เพิ่นว่า
เออเพิ่นได้ได้
แม่นเพิ่นได้
โอ้
ต้นไม้ใหญ่ก็สิข้างนี่ตัว
บ่ฮู้ว่าต้นใด
เออแต่ว่าบ่รู้ว่าต้นใดแต่ว่าห้อยนั่นเป็นตัวเลขเด้นั่นน่ะเจ้าเบิ่งดู อืมเป็นตัวเลขอีหลีท่านผู้ชม อืม บ่แน่เด้ท่านผู้ชมเอ้ย เพิ่นว่าเพิ่นพากันมาขอเลขว่าซั่น บ่ได้ขอกับอันอยู่ในศาลปู่เด้ อุ้ย ด้านนั้นก็เป็นจอมปลวกค่ะท่านผู้ชม ด้านในเป็นจอมปลวก อืม อ๋อนี่เนาะค่ะท่านผู้ชม ตามจุดต่างๆเนาะค่ะเนาะนี่ ท่านผู้ชมเบิ่งเห็นเป็นตัวใด อืม นี่ส่องให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ให้ เอฟ ซี ผู้เพิ่นมีโชคมีลาภให้เพิ่นเบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะว่าเห็นเป็นตัวใดค่ะท่านผู้ชม แต่ละจุดละบ่องละบอน ส่องให้เบิ่งดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ค่ะ ไปค่ะ
เยอะๆมีเจ้า แม่นครับ ที่รถเก๋งมาไหม ที่รถเก๋งทางบ้านพุ่นละรถเหียตะเน่นพุ่นละ
นี่เนาะค่ะกับศาลปู่พญาเต่า แต่ว่าหม่องนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม หม่องนี้ นี่ นะ
รถเก๋งอ่ะ มาจากพันรถเหียตะเน่นพุ่นละ
อืม นี่ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะว่า แต่ละหม่องแต่ละบ่อนทีมงานกะป้าต้อยก็ส่องให้เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ ให้เบิ่งเป็นแนวทาง แต่ละหม่องแต่ละบ่อนเนาะค่ะเนาะ บางท่านบางคนเพิ่นก็มีดวงมีโชคส่องให้เบิ่งตามจุดนู่นนู่นนี่นั่นเพิ่นก็เบิ่งแต่ไปตีเป็นเลขไปซื้อกระเทิกเนาะค่ะท่านผู้ชม อันเจ็ดสีทางหนองน้ำกับนุ่มอามเอามาผูกเนาะค่ะเนาะนี่ ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้แต่ว่าเสียวตั้งแต่งาไม้ใหญ่ล่ะ งาไม้อยู่ด้านบน เบิ่งตีล่ะค่ะท่านผู้ชมหลังคาปูเจ้าเบิ่งบ่เจ้าเบิ่งเด้อ งาไม้มีแต่งานี่มันตกลงมาเบิ่งอันนี้ขนาดเป็นสันไทยเด้น่ะก็ยังลุบ ลุบเอิงถึงเลย นี่เนาะค่ะแต่ละหม่องแต่ละบ่อนทางนี้ก็ยุบลงเนาะค่ะท่านผู้ชม งาไม้บ่รู้ว่ามันสิหักลงยามใด ดีอย่างหนึ่งบ่ถืกหัวคน ไปค่ะ เดี๋ยวไปเตรียมกราบไหว้ขอโชคลาภกับศาลปู่พญาเต่าค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี
เอฟ ซีทั้งสองช่องเลยนะครับ
เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ
ครับผมทั้งช่องป้าต๋อยช่องมาวิน Channel ด้วยนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมช่องมาวิน Channel กับป้าต๋อยก็ได้เดินทางมาหาปู่พญาเต่าอีกแล้วนะครับ เพื่อมาหาแนวทางมาขอโชคขอลาภนำปู่นะครับไปฝากไปตอน
แม่นค่ะ
เอฟ ซี ทางบ้าน ที่กำลังรอรอติดตามรอผลบุญบารมีนำปู่พญาเต่านะครับ วันนี้นะครับก็มาขอโชคลาภนะครับ หาแนวทางของงวดวันที่ หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับ นะครับ ก็นะครับสำหรับตัวเลข ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพราะว่าทีมงานผมกับป้าต๋อยมาหาแนวทางให้ท่านผู้ชม ก็นะครับ เพื่อเป็นสะพานบุญไปฝากไปตอน เอฟ ซี ทางบ้าน
แม่น แต่ว่างวดที่แล้วมาขอกับทางช่องมาวินก็บ่เข้า
ตัวเลขสุขุสุคน นกเขา
บ่เข้าดอกเนาะค่ะท่านผู้ชมบ่ขอก็มาขอต่อ
อืมได้ว่าไปเขาทั้งช่องน้องบามน้องบามครับ
น้องน้ำ
อ่าน้องนาคนะครับ อ่าเลขเพิ่นได้หนึ่งแปดหนึ่งนะครับ เอฟ ซี บางท่านบางคนนะครับเพิ่นโทรมาหาผมเพิ่นเน้นเน้นมากนะครับเพิ่นว่ามาวิน เลขปู่พญาเต่านะครับ เข้านะ เข้าที่ได้อ่าที่น้องน้ำกับน้องอามไป ได้หนึ่งแปดหนึ่ง หนึ่งกับเจ็ด ผมก็เคยบอก เอฟ ซี นะครับว่าเป็นพี่น้องกัน
เออเพิ่นเพิ่นตีเอาเพิ่นได้
แล้วทีนี้ เอฟ ซี เพิ่นก็ตีแปดเป็นสามนั่นนะครับ หนึ่งเพิ่นตีเป็นเจ็ดนั่น เพิ่นก็กันไว้นะครับทั้งหนึ่งแปดหนึ่งอ่า ทั้งอ่าเจ็ดแปดเจ็ด อ่าเจ็ดสามเจ็ด ประมาณนี้นะครับเพิ่นก็ กลับหน้ากลับหลังเพิ่นก็ได้อยู่นะครับก็ถือว่า เพิ่น เชื่อนะครับ เชื่อมั่นในปู่พญาเต่า
แม่น
แล้วเพิ่นก็เลยเอาเลขตัวนั้นไป คือเพิ่นก็สิมัก น้อยต่อย
อืม
เพิ่นอาจสิมักหรือว่าเพิ่น เพิ่นก็
แม่นแล้วแต่ดวงนำแหม
เออเพิ่นเพิ่นก็สิมีดวงนำ
เออ แล้วก็ตีไปแล้วมันก็ถูกแหมแต่ว่าได้นำเอ็มร้อยมาถวายปู่นำ
อืม เออ เออ นะครับ ก็ ประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวงวดนี้มาตามต่อนะครับ มาตามต่อขอโชคลาภกับปู่นะครับปู่พญาเต่า ผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับว่างวดนี้เพิ่นสิให้ โชคให้ลาภบ่นะครับ ตอนนี้ กำลังเตรียม ผลไม้ ว่าจะเป็นขนมเป็น เป็นน้ำนะครับ
เอฟ ซี เพิ่นว่าปู่พญาเต่าเข้าบ่เข้าก็ขอให้มาว่าซั่น
อืม
ก็เข้าบ่เข้าก็มาคือเก่าล่ะค่ะท่านผู้ชม มาหาปู่คือเก่า
ทีมงานนี่เบิ่งแล้วเนาะ ต้องเข้าช่องใดช่องหนึ่ง
แม่น
นะครับ
สาธุเด้อปู่พญาเต่ามื้อนี้ป้าต๋อยคนมีเส้นพร้อมทั้งมาวิน Channel ตั้งใจมาหาปู่ขอให้ปู่หยิบเลขธูปให้แหน่เด้อปู่เอ้ยหยิบเลขธูปของงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดใกล้สิฮอดนี่หยิบออกมาตัวใดที่มันสิออกเมื่อเลขออกกันละปู่หยิบมาตัวหนึ่ง
วันที่หนึ่งมีนาคม
หนึ่งมีนา
สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด็กถ่ายวันที่หนึ่งนะปู่เอ้ย
หึเอาคือหยิบออกมาหยิบมาแล้วเอาตัวนี้ล่ะตัวนี้อยู่ข้างหน้า
อืม หนึ่งสองสองเอ้าถูกยิบออกมาเลยพอดีเลย
เอานะ
อืม
ยังคือสิตรง
พอดีเป๊ะเลย
พอดีเป๊ะแท้เดี๋ยวสิจุดเลขธูปไปก่อนเพื่อสิบ่ได้รอนานเนาะค่ะท่านผู้ชม
วันนี้ก็แดดแห้งเนาะเจ๊เต๋อ
แม่นยามเว็นนี่แดดเริ่มแดดแล้วเด้ค่ะท่านผู้ชมไปหยังคือใส่เสื้อแขนยาวมา
อืม ปี เสียนี่บ่แม่นกันหนาวเลยครับกันร้อน
กันร้อนแดดแห้ง
เพราะว่าเอารถซาเล้งคันเอารถใหญ่มาย้าน
อาศัยว่ามีหมวกใส่นำ
อืมคันสิเอารถเตี้ยมาย้านรถเข้าบ่ได้นะเพราะว่าถนนก็ยังบ่ทันแล้วดีปานใดเห็นบ่ทางเราเข้ามาทีแรก
อืม
ก็ยังเป็นหลุมเป็นนี่อยู่
อุ้ย
แต่ว่าคิดว่าก็มาได้อยู่ดอกคันมาอีหลีมาได้อยู่
แม่นคันมาอีหลีก็มาได้แต่ว่าหน้าฝนหน้าฝนก็สิอันตรายแหน่
แม่นหน้าฝนนี่
เพราะว่าดินมันบ่ทันได้อยู่โตบางที่เอารถใหญ่เข้ามาดินมันทรุดเนาะค่ะท่านผู้ชม
ยากอยู่ อืม อืม เพราะว่าผมก็บ่ได้มาเซอร์เวย์เบิ่งก่อน
แม่นค่ะ
ก่อนหน้าผมสิมาเลยบ่มั่นใจว่าสิเอารถใหญ่มาได้บ่
เอา บ่รู้ว่าอิหยังดลจิตดลใจชวนกันแล้วก็มาเลยนี่
อา <coughs> ปุ๊บปั๊บนะครับ
เออปุบปับว่าอยากมาหาปู่พญาเต่าก็มากันมาเลยแหมค่ะท่านผู้ชมชวนกันปุบปับมาเลยเอา
อืม เพราะว่าหนุ่มอามก็บ่อยู่เรือนน้องน้ำก็บ่อยู่น้องน้ำเพิ่นก็เอารถใหญ่ไปธุระนำล่ะครับเพิ่นเพิ่นบ่ได้อยู่เรือนไปธุระทางใดบุ
สาธุเด้ อปู่สามตัวตรงๆเด้อปู่เอ้ย มาขอโชคขอลาภมาหาแนวทางไปฝากไปตอน
บ่เปียไปธุระ
เอฟ ซี ทางบ้านปู่พญาเต่าผู้หูแก้วตาทิพย์ปู่พญาเต่าผู้ศักดิ์สิทธิ์มาขอเพิ่งบุญบารมีปู่
ไปนะครับท่านผู้ชมวันนี้จะมาขอโชคลาภโดยการเสี่ยงทายเขย่าเซียมซี่กับ จุดเลขธูปคือขอน้ำปูสองอย่างแค่นั้นเนาะครับท่านผู้ชม
ค่ะ เลขธูปก็จุดไว้แล้วล่ะปู่เผยให้เห็นในเลขธูปเลยก็ได้สามตัว
อ่า สา
สา
ธุ
ธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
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 สา
สา
ธุสาธุสาธุเด้อปู่พญาเต่าผู้ศักดิ์สิทธิ์ปู่พญาเต่าผู้มีหูแก้วตาทิพย์
ธุ
ปู่พญาเต่าผู้มีความเมตตาสงสารมื้อนี้ลูกหลานทีมงานช่องมาวิน Channel พร้อมโดยป้าต๋อย Channel ก็ได้เดินทางมาหาปู่เพื่อมาสักการะกราบไหว้นำผลไม้หลากไม้ขนมของหวานพร้อมด้วยเครื่องดื่มชูกำลัง น้ำส้มน้ำหวาน มาถวายปู่พร้อมได้พร้อมด้วยดอกไม้ธูปเทียน ก็มื้อนี้ มาหาแนวทางมาขอโชคขอลาภขอเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่ หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้ปู่โปรดเมตตาให้โชคให้ลาภลูกหลานไปฝากไปตอน เอฟ ซี หลายท่านหลายคนที่กำลังตกระกำลำบากเรื่องปัญหาเงินทองให้เพิ่นหลุดพ้นจากหนี้จากสินให้เพิ่นมีเงินมีทอง เพิ่นสิได้มาบูรณะศาลปู่ ให้งดงามให้หลังใหญ่กว่าเก่าให้มีหลบแดดหลบฝนป้องกัน อ่าฝนป้องกันแดด ให้ เอฟ ซี เพิ่นได้มาสักการะกราบไหว้มีหม่องส้นหม่องอ่าหลบฝนหลบแดดเด้อปู่เด้อสามตัวตรงๆงวดนี้ให้เพิ่นโลดเด้อปู่เอ้ยสา
สาธุสาธุ
ธุสาธุ
สาธุ สาธุเด้อปู่ ขอเลขเด็ดเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวตรงๆนะเด้อปู่เอ้ย อืม บ่รู้ ฝาเอ็มร้อยไหม ฝาเอ็มร้อยมีตัวเลขท่านผู้ชม
อืมตัวเลขแล้วดูมันส่องท่านผู้ชมบ่
อืม นี่เอานี่ขึ้นไปทั้ง
มันส่องเอฟ ซี นะ สาธุ อันนี้มันเป็นอัน งาใหม่บ่นี่ก้อนหิน
ก้อน ก้อนหิน
อ่า
ยายเป็นก้อนหินอยู่นางเราเจ็บขาได้แล้วนะ
สาธุ
แม่มาวินเพิ่นเขย่าเซียมซี่เนาะค่ะ
ธุเด้อปู่เอ้ย ข้าขออธิษฐานนำปู่ให้ปู่จับเลขเซียมซี่ให้ได้เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่หนึ่ง มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดหยิบออกมาสามโตตรงๆนะปู่เด้อสาธุ
ออกมาแล้วนะคะ หมายแรก
คือหมายเลข
หมายเลขห้าค่ะ หมายเลขห้า หมายแรก
หมายเลขห้านะครับ
ไม้ที่สองออกมาแล้วค่ะ
หมายที่สอง
ได้มาหมายเลขสี่ค่ะ
หมายเลขสี่
ห้าสี่ ไม้ที่สามเอา
หมายที่สาม
ไม้ที่สามออกมาแล้วค่ะ หมายเลขสี่ ห้าสี่สี่
ห้าสี่สี่ครับ
ค่ะ
เอ้าเลขบนสิเป๋าว่ะยายต่อยงวดนี่
เป็นไปได้
เอองวดที่ผ่านมามันเป๋า
อ่า
เห็นบ่ศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ด
แมนศูนย์ศูนย์แล้วก็มาเจ็ดเจ็ด
มางวดนี้ไม่แน่นะครับท่านผู้ชม
ค่ะสำหรับตัวเลขยังเกิดขึ้นได้
ครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
แม่นค่ะ อันไหนก็เกิดขึ้นได้เฮ้ย ศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ด
อืมไม่แน่นะซีซี
อืม
เลขงามเลยเด้
ห้าสี่สี่นะคะ เลขเซียมซีที่เขย่าได้
ปีที่แล้ว ก็เคยออกเลยซีซีเนาะ
แมน
อืม
ปีที่แล้วก็เคยออก
นะครับท่านผู้ชม
โอ้ย ตัวเลขเนาะ ก็คือเอาแบบน้องน้ำว่า ของบ่มีหาก
อืม เอ้า
น้องน้ำว่าของบ่มีหากอิหยังก็เกิดขึ้นได้
แม่น
เออ
เอางวดที่แล้วที่ว่า หมวดแม่โก้เพิ่นว่าขอเลข
แมน
อยู่ต้นไม้ต้นใดบุญ
บ่รู้เพิ่นว่าเพิ่นมาขออยู่ต้นไม้
เพิ่นได้ อืมแม่โคที่ที่ทำงานอยู่ตรงนี้นะครับ
มันมันก็มีต้นไม้แต่ว่าต้นไม้ต้นนั้น
ว่าได้สามโตเลยแม่นบ่
ก็เออได้สามตัว ฮะ ต้นใดก็บ่จักบ่ได้ถามเพิ่นเพิ่นรู้แต่ว่าต้นไม้อยู่ศาลนี่ล่ะศาลปู่พญาเต่านี่ล่ะ
อืม ว่าต้นไม้ใหญ่
อืม
นะ
ต้นไม้ใหญ่
อืมก็
ก็ดวงของเพิ่นนำล่ะอืม
แม่นๆเพิ่นมีโชคมีดวง
มีโชคมีดวงปู่เพิ่นสิให้
นะครับ อืม
แต่ว่าช่วงที่แม่ครัวมานั่นเฮ็ดเห็นบ่ มีของมากราบไหว้เพิ่นแทบซุมื้อเดะ
แม่น
อืม
แต่พ่อเพิ่นเพิ่นเฮ็ดงานเพิ่นอาจเอ่อได้ยินชาวบ้านเนาะครับ
อืมผู้เพิ่นมาเบิ่งแม่ครัว
กับแม่โคเพิ่นเว้า เพิ่นว่าอั่น เพิ่นมามาบนไว้
อืม
มาบนมาบนเอ่อศาลปู่พญาเต่าคือเฮ็ดให้เฮ็ดงานราบรื่นนะครับท่านผู้ชม
อืม
ให้เฮ็ดงานในการขุดลอกลำห้วยนี่ราบรื่นบ่มีอุปสรรคขวางกั้นก็เพิ่นก็เฮ็ดราบรื่นมาโดยตลอดนะครับ เดี๋ยวนี้ก็
แต่ว่ามื้อนั้นได้ยินแต่หมู่เพิ่นว่าเอาหมู่เจ้าบ่ไปถ่ายคลิปบ่เขาเจ้าเลี้ยงหัวหมูเลี้ยงหยังบักหลายหนึ่ง
เออ
อืม
มื้อนั้นบ่ได้มา
แม่นบ่ได้แต่ก็บ่ได้มาเนาะค่ะท่านผู้ชม
มันมันยากธุระ อืม อืม
เพิ่นบนไว้เพิ่นเลี้ยงหัวหมูแสดงว่าเพิ่นได้โชคนำล่ะ
อืม
อืมสามโตตรงเนาะ
อืม
ไผสิบ่เลี้ยงข้อยก็สิเลี้ยงคือกันล่ะเนาะคันได้สามโตตรง
แม่น
<laughs> เนาะปู่คันปู่ให้สามโตตรงนี่ภาษาหยังหัวหมู
เอาไฟเอ็มร้อยเป็นเลขตัวไหนมาหั่นเดี๋ยวเบิ่งบ่
มีตัวใดเอามาเบิ่งกัน
เราต้องดูดูฝา เอ็ม ร้อยห้าสิบ
ระหว่างรอเลขธูปเนาะค่ะท่านผู้ชม
ดูเลขถูกเอ้าเป็นสามแปดเก้า
สามแปดเก้าหรือสามแปดศูนย์
สามแปดเก้า
ข่อยเห็นเป็นศูนย์เด้เด้
เป็นเก้านะครับ
สามแปดเก้าเนาะค่ะท่านผู้ชมสามแปดเก้าเก้านั่นของมาวิน
เออเลขเก้าอ่ะเลขเบิ่งเลขถูกใหม่เบิดไป
ไม่เวิร์ดไป
ไปนะครับเดี๋ยวไปดูเฮ้ยยายต่อย
หืม
เลขทูบตรงกับเลขฝานี่
หืมไฟเอ็มร้อยน่ะ
ตรงกันสองตัวเลขทูบมีแปดสามหนึ่งอันนี้มีแปดก็มีสามแปดเก้า
แปดสามหนึ่งสามแปดเก้า
ตรงกันอยู่สามแปดแปดสาม
เด็กเซมซี่หาซีซี
อืมไปไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูเลขทูบด้วยกันครับแปดสามหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดพี่น้องกันนะครับแปดสามหนึ่งแปดสามเจ็ดประมาณนั้นนะครับ
ไปค่ะ ค่ะไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูเลขธูปกันนะคะว่า
โอ้ยฟังฟัง เพิ่นเลย
มาจุดธูปขอโชคขอลาภกับศาลปู่พญาเต่านี่งวดวันที่หนึ่งมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ปู่พญาเต่าเพิ่นสิให้โชคให้ลาภกับ
ใช้วิจารณญาณ
เอฟ ซี ทางบ้านตัวใดไปเบิ่งกันเลยค่ะท่านผู้ชม
เห็นเป็นสามแปดสามแปดเก้านะครับ
เลขธูป
ฟ้าเต็มร้อยนะครับ
เลขธูปมาจุดขอกับปู่พญาเต่านะคะท่านผู้ชม
สามแปดเก้า ที่มาถวายให้ปู่วันนี้นะครับแล้วก็มีเลขรหัสอยู่ในนี้เป็น
สาธุเด้อปู่พญาเต่าปู่ศักดิ์สิทธิ์ปู่พญาเต่าปู่หูแก้วตามื้อนี้ทางช่องทางทีมงานมาขอโชคขอลาภนำปู่
เจ็ดสี่สามนะครับ สำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
มาขอเพิ่มบุญบารมีนำปู่ ขอให้ปู่ดลบันดาลเผยให้เห็นเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามโตตรงๆเลยเด้อปู่เด้อเลขธูปนะคะเลขธูปที่ได้ค่ะสามแปดหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมสามแปดหนึ่งสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องเสนอเป็นแนวทางเนาะค่ะเฮ้ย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 เอา
ข้างไพ่
เฮ้ย อุ้ย
วันนั้นตัวเห็นล่มผ้าเยอะก่อน
นะล้มแม่นบ่
แมน
อุ้ย ดีนะอยู่ในอยู่ใต้ยังยังอยู่ใต้หลังคาปู
เออ งาใหม่โดนงาใหม่โดนบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
โอ้ยสาธุเด้อปู่
โอ้ปังปังเด้อปูเอ้ยหัวนี่
ปังปัง
อืมกำลังตกใจเบิดเลยบ่ครับ
ตกใจกำลังสิเบิ่งเลขธูป
เอ้ยมาเด้อขอเด้อ
แต่ว่าเบิ่งแล้วล่ะธูป เลขธูปที่ได้แปดสามหนึ่งนะคะ ค่ะ ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชมแปดสามหนึ่ง มาขอโชคขอลาภมาตามต่อให้แล้วเนาะค่ะกับศาลปู่พญาเต่าแต่ว่าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเลขฝาเอ็มร้อยเออโอ้ย ขาไปถือหิน เลขฝาเอ็มร้อยเนาะค่ะท่านผู้ชม
นี่ก็
ฝาเอ็มร้อยมาวินเพิ่นว่าตรงกับ
ศูนย์สาม
เลข
สี่ศูนย์สาม
ธูปเนาะค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวสิส่องให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะว่า
สี่ศูนย์สามเก้าศูนย์สามนะครับ
ตรงแบบใด
ตัวเลขอยู่ อยู่ตรงข้อหลังอยู่ข้อปูนะครับ
อืมนี่เนาะค่ะท่านผู้ชม โตแดงจึงคืงเลย บ่แน่เด้ ป้าต้อยได้นำเอ็มร้อยมาถวายปู่เพื่อปู่เพิ่นอาจสิให้โชคลาภก็ได้เนาะค่ะ
ทะเบียนรถที่มาวันนี้ก็ สองหนึ่งสาม
สามแปดเก้า โตแดงจึงคืงเลยค่ะท่านผู้ชม สามแปดเก้าค่ะฝาเอ็มร้อย ปังๆเด้อปู่เฮงๆรวยๆค่ะสำหรับตัวเลขนะคะ
นะครับสำหรับวันนี้
แต่ว่า
ก็จะได้กราบลา
เลขธูป
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ลาปูไปก่อน
สามโอ้ยเลขธูปแปดสามหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขเขย่าเซียมซี่มาวินเขย่าเซียมซี่
ขอให้ ปังๆนะครับปังๆ
ได้หาซีซีเนาะค่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของงวดวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ
ค่ะมาขอโชคขอลาภกับปู่
ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้กับทีมงานด้วยนะครับมาวิน
มาขอเพิ่งบุญบารมีปู่
Channel ฝากไว้ Channel นุ่มบามคนเดิม Channel ขอต้องแลคนเดิมบ้าวแพท Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้ที่นี่ก็จะได้การล่า เอฟ ซี ไปแล้วนะครับค่อยพบกันคลิปหน้าทีหน้านะครับ ว่าทีมงานนะครับว่า อ่าสิไป อ่าขอโชคลาภที่ศาลใดนะครับแห่งหนตำบลใดจะคอยติดตามนะครับ สุดท้ายนะครับสำหรับคลิปนี้ทีนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคดีร่ำรวยปังๆทุกท่านทุกคน ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ค่ะ กะสิประมาณนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขธูป แปดสามหนึ่งเลขเซียมซี่ ที่มาวินเพิ่นเขย่าเนาะค่ะเนาะห้าสี่สี่ค่ะ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ค่ะกะสิได้กราบลาปู่ลา เอฟ ซี ทางบ้านไปพร้อมๆกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำในเด้อค่ะช่องป้าต๋อยคนมีเส้นพร้อมทั้งมาวิน Channel พร้อมกับทีมงานสุขูสุคนล่ะค่ะท่านผู้ชม กับมื้อนี้วันนี้ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคดีเฮงๆรวยๆกันสุขูสุคนลำๆรวยๆตลอดปีตลอดไป สำหรับมื้อนี้ ป้าต๋อยคนมีเซ้นมาวิน Channel ก็สิขอตัวลาไปก่อน วันนี้นะคะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีเด้อค่ะ